ติดไฟให้สว่างเลยครับ หน้าบ้านพอดีถนน กำลังจะนึ่งข้าวเหนียวฮะ กำลังหุงข้าวฮะ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้ว ทุ่มเกือบ40 นาทีแล้ว
มันเป็นเรื่องที่ข้าราชการ คนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วท่านก็รู้ว่าการไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยท่านต้องลุกมาต่อสู้เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของท่าน นะครับ ผมต้องเรียนว่า อธิบดีเนี่ย ท่านยืนยันในข้อเท็จจริงว่า กลุ่มบุคคลพวกนี้ไปร้องเรียนท่านเนี่ยไม่เป็นความจริง แล้วท่านก็ มีการพูดคุยเคลียร์เจรจากัน นอกรอบแล้ว นะครับแต่ก็ยังยืนยันที่จะ ให้ดูแล3 โล นะครับ3 โลนี่เราก็รู้กันนะว่าเท่าไหร่ นะครับก็ไม่การ ต่อรองก็เหลือโลครึ่ง
ต้มหัวหมูไหมฮะ
ซึ่ง
พรุ่งนี้วันเกิด
จากการต่อรองเหลือโลครึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
จะไหว้เจ้าที่หน่อย แล้วก็ไหว้เทวดาหน่อย
ผู้เสียหายเนี่ย ท่านบอกว่าเคสเนี่ยท่านไม่ยอม ท่านก็เริ่มเก็บพยานหลักฐาน เป็นลำดับมาทั้ง ไลน์ ทั้งวิดีโอทั้งอะไรต่างๆข้อมูลต่างๆเก็บรวบรวมมา จนมีความชัดเจน ในเรื่องของความผิด ก็เดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ ก็คือปปป.เพื่อขอความเป็นธรรม แล้วขอให้ กอบกู้ชื่อเสียงเขาด้วยนะครับผมก็ ต้องบอกว่าก็เป็นหน้าที่เรานะที่เราต้องให้ความเป็นธรรมเขา
ต้มนานๆหน่อย
นะครับเรา ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็สืบสวนหาข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยโดยมีเจ้าหน้าที่ของปปช.เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยปปท.เข้ามาช่วยด้วยในคณะทำงานเนี่ย เราพบว่า ข้อเท็จจริงที่ ผู้เสียหายส่งมาเนี่ย มีหลักฐาน น่าเชื่อว่า กลุ่มบุคคลกลุ่มนี้ มีพฤติกรรม ที่ส่อไปในการกระทำความผิด และก็มีพยานหลักฐาน บ่งชี้ หลัก
เติมน้ำหน่อยฮะ
มีน้ำหนัก นะครับ
พอท่วมปี
เราได้ ตรวจสอบข้อมูลต่างๆแล้ว นะครับแล้วก็ ดำเนินการในส่วนที่เพิ่มเติมพยานหลักฐาน กับตัวเป้าหมายสำคัญ นะครับที่อยู่ในกลุ่มนี้อีกเพื่อให้ ครบถ้วนองค์ประกอบนะครับก็ใช้เวลาประมาณ1 เดือน ในการรวบรวมพยานหลักฐานต่อนะครับรวมกับผู้เสียหายอีก